โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับวันนี้คือผมภูมิจะแผ่ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมถังซาน 3D เช่นเคยนะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวในส่วนตัวของในกิจกรรมสเต็ปของตู้ถังเฉินนะครับว่าตู้ถังเฉินเนี่ยของรางวัลเนี่ยเป็นอะไรบ้างแล้วก็ควรเลือกอะไรนะครับเดี๋ยวผมพาไปกดด้วยอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมเปิดกาชาไป 300 ครั้งแล้วนะครับแล้วก็เกลือแม่งชิบหายวายวอดเลยแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์แบบผมเปิดไป10ใบได้เลยครับพี่กูแบบเอีย อย่างแบบแม่งเอ้ยเปิดไปทั้งหมด260ใบได้ถังเฉินมา4ตัวแหวน1แสนปี1วงครับกูแบบโอ้ กูแบบกูไม่น่าอ่านคอมเมนต์เลยนะครับแบบกูอยากเซ็งนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูด้วยกันนะครับผมขอแนะนำเนาะบริษัท PowerPay บริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมด6ปีนะครับแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนตัวของเกมถังซาน 3D และอีกหลากหลายเกมเลยสามารถเข้าไปดูที่เพจได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่หยุดตรา 10 โมงเช้าจนถึงตี 2:30 เลยนะครับโอเคมา อันดับแรกนะครับให้เราไปดูเนาะก็กิจกรรมสเต็ปนะครับง่ายๆเอ้านะครับหลุดอีกแล้วโอ้
想探寻他的命。
หัวมันจะอุ่นเนี่ยครับคนมัน <laughs> คนมันหัวจะอุ่นนะผมว่าแล้วกูไม่น่าไปอ่านคอมเมนต์เลย <laughs> แต่ละคนดีๆทั้งนั้นนะครับโอ้โห นะ10ใบได้ถังเฉินโอ้โหแบบแม่งเอ้ยนะ <laughs> อีหยังวะ แล้วคนมีใบกาชาเยอะๆนี่คือแบบมึงกาแบบ โอ้ยเนาะ ปวดหัวเลยปวดหัวเลยนะ
想探寻他。
โอเคนะครับของในกิจกรรมสเต็ปของตู้ถังเฉินนะครับจะเป็นแบบ30 45 70 120 190 แล้วก็300นะครับหลักๆเลยคือ30 45 70เนี่ย3ชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นใบสุ่มตัวละครระดับ SSR นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ตัวละครถังเฉินในนี้ด้วยค่อนข้างดีเลยนะผมคิดว่าว่าแบบดีมากนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะหลักๆแล้วเนาะแล้วก็ ตัวของ120เนี่ยนะครับจะเป็นแบบเลือกนะครับของขวัญแบบกดเลือกนะอันนี้เนี่ยส่วนตัวผมแนะนำนะว่าสำหรับใครที่ขาดตัวของศีรษะเนี่ยนะครับศีรษะแบบ3ดาวของสายไหนก็ตามเนี่ยถ้าจะให้ผมแนะนำนะผมแนะนำเป็นพวกนกระเบิดนะครับตัวนี้เนี่ยหายากนะนกระเบิดนะแล้วก็ตัวนี้นะครับผีเสื้อเนี่ยผีเสื้อเนี่ยใช้ในกับตัวกระดูกวิญญาณของถังเฉินด้วยนะ ตรงส่วนหัวเนี่ยนะครับนะตัวนี้เนี่ยก็น่าเอานะครับหลักๆแล้วเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่า2ชิ้นเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ขาดอะไรเนี่ยก็สามารถเลือกได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็น3ดาวนะค่อนข้างดีนะครับมันแบบเลือกได้นะสำหรับใครที่ขาดอันไหนเนี่ยก็จัดอันนั้นเลยแล้วกันนะครับแล้วก็190 ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นของขวัญแบบเลือกได้แนะนำว่าเลือกอย่างเดียวครับตัวนี้ครับปลอกแขนของตัวละครถังเฉินนะครับก็คือเป็นกระดูกวิญญาณระดับ SP เนี่ยนะครับ1ดาวนะกระดูกวิญญาณเฉพาะของตัวถังเฉินนั่นเองนะครับหลักๆแล้วเนี่ยแล้วก็แบบ300เนี่ยนะครับมันก็เป็นแบบของขวัญเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับชิ้นเดียวที่ให้เลือกนะไม่ควรไปเลือกอย่างอื่นนะครับสีดงสีดาวเนี่ยไม่ต้องไปเลือกมันนะ แนะนำว่าสิ่งที่ควรเลือกคือกระดูกวิญญาณเฉพาะส่วนอกของถังเฉินนั่นเองนะครับนะแนะนำเลยนะนอกนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเลือกนะครับนะหลักๆเลยคือผมจะเลือกแค่แบบว่า2ชิ้นนี้นะครับที่ผมแนะนำให้เลือกนะหลักๆเลยอันนี้คือถ้าใครขาดอันไหนก็ค่อยเลือกแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเก็บไว้เลือกอีกทีก็ได้ถ้าเราขาดชิ้นไหนนะครับหลักๆเลยคือเราจะไปเลือกแบบ ไปเลือกกล่องนะครับ ไปเลือกกล่องตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยคือจะเลือกแนะนำให้เลือกเป็นกระดูกวิญญาณส่วนอกของถังเฉินนะเดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูนะครับนี่นะเลือกเป็นกระดูกวิญญาณส่วนอกแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เลือกเป็นกระดูกวิญญาณส่วนแขนแบบเฉพาะนั่นเองนะครับหลักๆแล้วคือถ้ามันไม่มี2ชิ้นนี้ก็เล่นไม่ได้นะครับถังเฉินนะหลักๆแล้วนะโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ผู้แรงใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยกันครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ